สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องการใช้คอร์ด on กันครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาคลิปใครมีความรู้เปียโนเรื่องไหนอยากรู้หรือว่าอยากให้ปอมแชร์ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ถือว่าช่วยปอมคิดหัวข้อด้วยนะปอมไม่ได้เก่งมากแต่ว่าเก่งขึ้นทุกวันเพราะว่าตั้งใจเรียนแล้วก็ซ้อมนี่แหละครับ ฝากกดไลค์คนจะได้เห็นคลิปมากขึ้น แล้วก็กด sub กับกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้ปอมด้วยครับ โอเค สวัสดีครับ EP นี้เป็น EP ที่ปอมตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าจะเป็น EP แรกที่เราคุยกันเรื่อง reharmonization หรือว่าปอมจะเรียกสั้นๆว่า reharm นะครับ การ reharm แปลว่าอะไรก็แปลว่าการที่เราไม่เล่นตามต้นฉบับเราไม่เล่นคอร์ดตามต้นฉบับนะครับ จริงๆแล้วการไม่เล่นเมโลดี้ตามต้นฉบับก็มีเหมือนกัน แต่อาจจะเป็นเทคนิคขั้นสูงหน่อย เช่นแบบเปลี่ยนเมโลดี้ไปเล็กน้อยเพื่อให้ฟังแล้วแบบโอ้โหมันเพลงมันประหลาดขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราคงเมโลดี้เดิมไว้ แต่เปลี่ยนคอร์ดเล็กๆน้อยๆ หรือเปลี่ยนคอร์ดเยอะก็แล้วแต่เนี่ย มันทำให้อารมณ์ของเพลงเนี่ยเปลี่ยนไปได้มากเลย ซึ่งปอมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ปอมชอบที่สุดในการเล่นเปียโนป๊อปแจ๊สเลยครับ พอเราจะเริ่มต้นเรื่องการ reharm กันเนี่ยปอมก็เลยคิดว่าจะเริ่มต้นกับสิ่งที่ง่ายที่สุดก่อนปอมเชื่อว่าเทคนิคนี้เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด แล้วก็ใช้ความรู้เพิ่มเติมเนี่ยน้อยที่สุดละเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องการใช้คอร์ด on กันครับคอร์ด on คืออะไรก็คือการเล่นคอร์ด ลงไปบนเบสตัวอื่นที่ไม่ใช่เบสของคอร์ดนั้นๆ เช่นถ้าเราจะเล่นคอร์ด C major เราก็ย่อมจะต้องเล่นเบสเป็นตัวโดคือตัว C ถูกไหมใช่ไหมครับแล้วก็จากที่ปอมได้แชร์เรื่องการเล่นมือซ้ายไปแล้วเนี่ยปอมก็จะเล่นตัว 1 50ใช่ไหมครับเป็นโดซอลมีอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเรามาเริ่มที่เบสตัวอื่นล่ะ ในคอร์ด C major เนี่ยมันก็มีโดมีซอ3ตัวนะครับ ถ้าเราไม่เริ่มที่เบสตัวโด ถ้าเราไปเล่นเบสด้วยสมาชิกตัวอื่นของคอร์ดนั้นๆล่ะ เสียงที่ได้ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มีทั้งหมดโน้ตทั้งหมด 3 ตัวเนาะ โด มี ซอใช่ไหมครับ ถ้าเราเล่นเบสเป็นตัวโดเนี่ยก็เล่นแบบเดิมนั่นแหละครับ ก็คือเล่นโน้ตเล่นคอร์ด C major ทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนมาเล่นเบสเป็นตัวมีนะครับ แล้วก็เบสเป็นตัวซอเนี่ย เสียงที่ได้ก็จะแตกต่างกัน แต่ว่ามี กฎอยู่อย่างหนึ่งครับ ปกติแล้วมือขวาเนี่ยถ้าเราจับมือขวาแบบแจ๊สเนี่ยเราจะจับเป็น 2 3 5 ใช่ไหม2 3 5 เนาะ ก็คือเป็น rootless voicing และ add ตัว 9 เข้าไปก็คือเราไม่กดตัว root ก็คือไม่กดตัว C เรากดตัวที่ 3 กดตัวที่ 5 แล้วเพิ่มตัว 9 เข้าไปก็คือตัวที่ 2 ใช่ไหมเราเลยกด 2 3 5 ทีนี้ถ้าเราเล่นคอร์ด on เมื่อไหร่ เทียบกันจากถ้ากดคอร์ด C major แบบป๊อปเฉยๆเนี่ยเราจะกด 2 3 5 แต่ถ้าเราเล่น on เราต้องมากดตัว root ด้วยที่มือขวา พูดง่ายๆ คือกด triad ลงไปตรงๆเลยครับ ถ้าเป็น C ก็เล่นโดมีซอ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามือซ้ายเราจากเดิมที่เราเล่นเบสคือตัว C เนี่ย มือขวาเลยไม่จำเป็นต้องใส่ตัวเบส เพราะรู้อยู่แล้วว่าคอร์ดเนี้ยคือคอร์ด C ใช่ไหม แต่พอเรายกตัว C ไม่เล่นละ เรากระเถิบมันขึ้นมาแล้วเราเล่นเบสเป็นตัวมีหรือตัว E เนี่ย character ของคอร์ดเนี่ยมันควรจะใส่ลงไปให้ครบ จะได้ฟังแล้วมันมีความเป็นคอร์ด C major ชัดขึ้น เพราะฉะนั้นมือขวาเนี่ยจากเดิมที่เราเล่น 2 3 5 เรมีซอเราก็จะเล่นเป็นโดมีซอคือใส่ตัว 1 เข้าไปด้วยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นคอร์ด C แต่เบสเป็นมีก็จะเรียก C over E หรือว่า C on E นะครับ เวลาเขียนก็เป็น C ทับ E นะครับ เหมือนกันถ้าเราเลือกเบสไม่เอาเป็นตัวโด และไม่เอาเป็นตัวมีด้วยเอาเป็นตัว G หรือตัวซอแทน เราก็จะเขียนว่า C over G หรือ C on G เวลาเขียนก็เขียน C ทับ G ครับ ทีนี้เราฟังเสียงไปแล้วทั้ง 3 แบบนะครับ เล่นแบบต่อๆกันเลยนะครับ ก็เป็น C major C over E แล้วก็ C over G แต่ว่าอันนั้นมันคือเล่นแต่คอร์ด C ไง เดี๋ยวเรามาลองฟังในเพลงกันว่า เฮ้ย ถ้าเราลองเอาไป adapt ในเพลงแล้วเนี่ย มันจะให้เสียงที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ โอเค ก็เสียงก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันชัดเจนเนาะ แล้วก็เสียงความแตกต่างของเสียงเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับที่เพิ่มเสน่ห์ทำให้สมมุติห้องนั้นเล่น C มายาวๆเลยเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนจาก C major เฉยๆ ไปเป็น C over E หรือ C over G ได้ก็ทำให้เพลงเนี่ยมีสีสันมากขึ้น แล้วก็คอร์ด on นะครับ เดี๋ยวเราจะสามารถใช้เป็นคอร์ดผ่านส่งไปคอร์ดอื่นๆได้ด้วย เดี๋ยวบอมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้าๆนะครับ เวลาฝึกการใช้คอร์ด on บอมแนะนำว่าลองเปลี่ยนทั้งเพลงเป็นคอร์ด on เลยนะครับ ตรงไหนที่เจอคอร์ด major เช่นในคีย์ C นะครับ เจอ C major เจอ F major เจอ G major ให้เปลี่ยนเป็นคอร์ด on ไปให้หมดเลย รอบแรกเล่นปกติก่อน รอบ 2 ให้เป็นคอร์ด on หมดเลย เช่นเจอ C ก็ C over E นะครับ เจอ G ก็ G over B เจอ F ก็ F over A นะครับ อันนี้คือคอร์ด on 3 ใช่ป่ะ on ตัวที่ 3 ใช่ไหมE เป็นตัวที่ 3 ของ C A เป็นตัวที่ 3 ของ F แล้วก็ B เป็นตัวที่ 3 ของ G ทีนี้รอบถัดไปก็ลอง on ตัวที่ 5 on 5 ดูบ้างนะครับ C over G F over C แล้วก็ G over D มันก็จะได้เสียงอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วสุดท้ายเล่นเพลงเดิมนั่นแหละ แต่ว่าลองเลือกตรงไหนใส่มั่ง ตรงไหนไม่ใส่มั่ง ตรงไหนเล่นเป็นคอร์ด major ทั่วไปบ้าง ตรงไหนใช้คอร์ด on บ้าง สลับสลับดูก็จะได้มีความคุ้นชินในการใช้คอร์ด on ครับ โอเค วันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้นะครับ ย้ำอีกทีปอมตื่นเต้นกับการได้คุยกันเรื่อง reharmonization มากนะครับ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเอาความรู้จากคลิปนี้ไปใช้ แล้วก็การเล่นก็จะแตกต่างจากเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าใครเล่นแตกต่างจากเดิมหรือดีขึ้นยังไง ก็คอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังบ้างนะครับ หรือว่าใครที่มีความรู้เปียโนเรื่องไหนอยากให้ปอมแชร์ก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เหมือนกันครับ วันนี้มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ